แต่เขาเป็นคนอารมณ์โมโหอารมณ์รุนแรงอยู่แล้วค่ะ
ชมพู่อดีตภรรยาวินคลั่ง4ศพขอความช่วยเหลือปวีณาหงสกุลไร้เงินทำศพคนที่เสียชีวิตแฉพฤติกรรมโบ้จะทำให้เจ็บกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
หนูไม่รู้แต่น้องคนนี้คือทุกครั้งที่หนูทะเลาะกับพี่โบเขาตอนที่หนูทะเลาะกันตอนที่อยู่ตึกเก่าตอนเช่าอยู่ค่ะหนูทะเลาะกันเขาก็โทรมาเพราะเขามีแท็กไงคะเขาก็โทรมาหาป้าหนูเหมือนกันเพื่อให้ป้าหนูได้ยิน
อืม อืม
และครั้งนี้ก็เหมือนกันเขาก็โทรหาหนูแต่เขาไม่พูดเพราะหนูได้ยินแต่เสียงโทรทัศน์
คุณแม่มีอะไรอยากจะชี้แจงไหมครับในส่วนของข่าวที่ออกไปก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเราอ่ะมีหนี้สินมีอะไรเงี้ยแล้วทางคุณโบ้เองเครียด ทุกข์
ไม่เกี่ยวค่ะที่มันมีจริงแต่มันเป็นหนี้สินที่เรา เล่นแชร์กัน ซึ่ง ลูกคือเราไม่ได้เหมือนแชร์ที่แบบว่า เท้าโกงและหนี หนูทุกแชร์อยู่ทุกคนมือตายยังอยู่ทุกคนแต่เพียงแต่ว่าที่หนูออกไปเพราะว่าหนูมีปัญหาจากครอบครัว
อืม
เพราะแชร์หนูก็เล่นกันแค่วงเดียวนะคะเราไม่ได้เล่นกันแบบจาก ออนไลน์เราเล่นกันจากคนในซอยบ้าน เราเล่นกันแค่วงเดียว
อืม
คือเล่นกันเองแล้วทั้งที่หนูก็ไม่ได้อยากเล่นแต่ทุกคนคือเพราะความไว้ใจเราก็ เล่นก็เล่นเหมือนกับว่าเราเหมือนมีหน้าที่แค่ คือช่วยกันดูแลแต่เรามีแค่หน้าที่เก็บเงิน
อืม
ใช่
โอเคค่ะ
อะไรที่ตัดสินใจให้มาหาพี่ปิ๊กปวีณา
ตอนแรกอะหนูเครียดคือหนูคิดว่าหนูหาเงิน4 ศพอะค่ะพี่ หนูคิดว่ายังไงหนูก็หาไม่ทัน เพราะหนูเพิ่งจะจ่ายค่าเทอมลูกไป แล้วมันเกิดเหตุกระทันหันอย่างเงี้ยข้าวอยู่กับลูกสาวที่เอกมัยค่ะ เพราะจริงๆวันนั้นอะโทรมาบอกป้าว่า จะเข้ามารับ2 คนเขาไปกินข้าวด้วยเพราะว่าวันจันทร์เป็นวันที่ร้านลูกสาวหยุด
อืม
หนูก็กะว่าจะมารับแต่ป้าบอกว่าอย่าเพิ่งมาเลยเพราะว่าน้องต้องสอบอีกวันนึง
อืม
เพราะว่ากลัวกลับดึก
หมายถึงว่าเราจะไปรับเขามากินหรือเราจะไปกินกับเขา
หนูจะรับเขาออกมากินค่ะ
แล้วก็ไปด้วยเลยอะไรเงี้ยเขาก็คงยิงเลย
ซึ่ง
ไม่ค่ะปกติป้าหนูอ่ะจะให้หนู เหมือนกับว่าเจอข้างนอกอะค่ะ
อ๋อไม่ได้ให้เข้าไป
ใช่ค่ะแม่กับป้าหนูเขา
เขาเข้าใจไหม
ค่อนข้างใช่ค่ะเขาไม่ให้หนูเข้าไปเลย
อืมเขารู้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเขาบอกเลยว่าไม่ต้องเข้ามาในซอย
อืมเขาเข้าข้างนอก
อดีตแฟนเราขับวินอยู่ในซอยนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อื
คือเมื่อก่อนเขา เคยมีคดี ค้ายาแล้วก็เสพยาติดคุกหลายครั้งแต่คือพอมาอยู่กับหนูหนูเคยยื่นคำขาดกับเขาว่าหนูไม่ชอบ เขาก็เลย มาเป็นอีกคนนึงแล้วแบบว่าเราก็สร้างอะไรมาด้วยกันทีนี้ แล้วพอเหมือนกับว่า พอมาเกิดเหตุอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับพอหนูออกมาเขาก็เหมือนกับไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไร
ซึ่งก่อนจะเกิดเหตุนะครับได้มีปากเสียงหรือว่ามีสัญญาณเตือนไหมครับว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
มีค่ะก่อนหน้านั้นหนูไปรับลูกที่โรงเรียนปกติมาส่งที่ตึกป้า เขาบังคับคือเขามาดักรอตรงศาลาแล้วก็บังคับศาลาที่เขายิงตัวเองอะค่ะ เขาก็บังคับหนูให้ไปจอดรถแล้วเขาก็ดึงกระเป๋านักเรียนสองคนออกมาแล้วสองคนก็เดินตามขึ้นไปบนห้องป้าหนูก็โยนกระเป๋าเขาก็โยนกระเป๋านักเรียนลูกหนูให้ป้าหนู แล้วก็กระชากหนู จากตึกห้ามาตึกหนึ่ง แล้วหนูก็พยายามพูดกับเขาแบบว่าใจเย็นๆนะคะ พูดกับเขาดีๆเพราะหนูรู้จากนิสัยเขาว่าถ้าเราเย็นเขาก็จะเย็น เขาก็บอกว่าคุณผู้คุณเป็นคนฉลาดนะคุณแบบว่าทำให้พวกแบบอารมณ์เย็นได้ แล้วหนูพยายามชวนเขา คือพอป้าหนูเห็นอย่างนั้นอ่ะเขาก็โทรไปหาแม่หนูแม่หนูก็มาโวยวายหน้าตึกให้ยามขึ้นไปเคาะห้องหนูก็บอกว่าบอกลุงยามว่าไม่มีอะไรลุงลงไปเลย หนูก็ ชวนเขาพยายามออกไปหาอะไรกินแล้วแม่พอลงมาแม่เขาก็โวยวายว่ามีอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยลั่นหน้าตึกหนูก็เดินไปรีบเดินไปหาแม่บอกว่าอย่าเสียงดังนะแม่เพราะว่าพี่โบ้เขาพกปืนมาด้วย แม่เขาก็เลยใจเย็นลงเขาก็เลยถามว่า จะไปไหนกัน เคยขู่เขาบอกว่าถ้าหนูไม่กลับมาเขาจะทำให้หนูเจ็บปวดมากกว่าที่เขาเจ็บปวดเป็นร้อยเท่า
อืม แสดงว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเรามีการติดต่อเขาได้บ้างไหมครับ
มีค่ะตอนที่หนูเลิกกัน หนูหย่ากันออกไปอยู่ข้างนอกแล้วขนของออกไปแล้วคือ หนูบล็อกไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เขาแต่เฟซหนูยังไม่ได้บล็อก
อืม
เพราะว่าหนูยังมีธุรกรรมเรื่องรถของหนูยังอยู่ที่นี่
ครับ
อืม
หนูก็เลยยังไม่ได้บล็อกทางนั้นแล้วทีนี้เขาก็พยายามทั้งโทรทั้งทักหาส่งข้อความหาทุกวัน
อืม
ขอโทษนะครับเราเลิกรากันขาดแล้วจะไม่ได้กลับมาคบซ้อนอะไรอย่างที่เขากล่าวอ้าง
ไม่ค่ะหนูหย่าแล้วหนูมีหลักฐาน
อืม
การที่เราติดต่อไม่ได้ทำให้เขาคิดว่าเรามีคนอื่นหรือเปล่าคะ
คือเขาเป็นคน ไปหย่ากับหนูคือเขาเป็นคนพาหนูไปหย่าเองนะคะ
อืม
อืม
แล้วจริงๆอ่ะใบทะเบียนสมรสอ่ะหนูเคยฉีกไปครั้งหนึ่งแล้วมันจะต้องมีสองใบใช่ไหมคะ
ครับ
แล้ววันนั้นนะคะเป็นคนพาหนูขี่มอเตอร์ไซค์ไป สถานีตำรวจ
ครับ
เพื่อที่จะมันจะเอามายื่นที่เขตอะค่ะ
อืม
ค่ะ
เราก็ไปหย่ากันโดยดีเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีพยานไปใช่ไหมคะเราก็ขอให้คนที่นั่นอ่ะเหมือนกับเป็นพยานให้
แต่หลังหย่ากันแล้วเขาพยายามจะมาคืนดีขอคืนดีกับเราไหม
ใช่ค่ะหนูมีหลักฐานหนูแคปหลักฐานการคุยที่เขาส่งข้อความมาหาหนูไว้หมด
เขาส่งมาว่าไงบ้างครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ